ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนพม่าและชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ ก็คลิปพี่สาว คลิปพี่ท่านนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากคลิปแรกก่อนว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ผมนะครับว่า เสียแต่ค่าเดินทางนะครับ เนาะ ผมก็ตอบคลิปไปนะครับ แล้วพี่ท่านนี้นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ผมเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์อะนะ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับ พี่เข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะ อ่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปต่อนะครับว่า ก็ค่าเดินทางนั่นแหละ แพง ฮ่าฮ่า เดินทางหมดไป 30,000 ค่าต่างๆ อีก อ่ะ นะครับพี่ อันนี้เป็นข้อมูลไม่ใช่หน้าม้านะครับ อันนี้ผมบอกเลยผมไม่มีหน้าม้านะครับ ผมไม่มีหน้าม้า ผมทำตรงไปตรงมานะครับ เนาะ ไม่มีหน้าม้า ก็เข้าไปถามพี่เขาได้เลยนะครับ เนาะ อยู่ในคลิปผมเนี่ยแหละนะ ไปคลิปดูในโปรไฟล์ผมเนี่ยก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่ว่า เสียแต่ค่าเดินทางนะครับ ผมก็มาตอบคลิปนั้นไป แล้วพี่ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมก็เลยเอาคำที่แกมาคอมเมนต์ผมเนี่ยนะครับ มาทำคลิปตอบอีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆ ครับพี่เนาะ แกหมดไป 30,000 เนี่ยนะครับ หมดค่าเดินทางนะครับ ผมคิดว่าค่ากินอยู่ด้วยนะครับเนอะ ค่าเดินทาง ค่ากินอยู่ ค่าใช้ชีวิตอยู่ที่ฝั่งพม่านะครับ ที่กว่าเราจะได้ใบโสดมาเนี่ยนะครับ เราต้องเสียทั้งเวลานะครับ เสียทั้งเวลานะครับ เสียการทำมาหากินของเรานะครับเนาะ ไปงมเข็มอีก ไปผิดๆ ถูกๆ อีก ค่ารถอีกนะครับเนาะ นะครับ ใช้ชีวิตอยู่ย่างกุ้งเนี่ยผมบอกไว้เลยอย่างน้อยต้องมี 2 อาทิตย์ครับ ถ้าไปทำเองนะ ต่ำๆ ต้องมีแน่ อันนี้คือแบบ วิธีการปกติเลยนะครับ 2 อาทิตย์ต้องมีแน่นอนนะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้งมนะ ไม่ได้งมหาเข็มอะไรนะ วิธีปกติเนี่ย 2 อาทิตย์ต้องมีแน่นอนครับ อ่ะ พี่สาวท่านนี้ก็อุตส่าห์ เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบพระคุณมากนะครับพี่ ราคา 30,000 กว่าเนี่ยนะครับ อันนี้ผมบอกตรงนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงหรือราคาเนี้ยนะครับ สามารถมาดำเนินกับผมได้เลย โดยที่พี่ไม่ต้องไปนะครับ ราคา 30,000 กว่าเนี่ยนะครับ พี่มาดำเนินการกับผมได้เลย ไม่ต้องไป ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับเนาะ อ่ะ แค่นี้ยังไม่จบนะครับพี่ พี่ไปดำเนินการที่ฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฝั่งไทยมีขั้นตอนอีกเยอะครับ ไม่ง่ายครับเนาะ ไม่ง่ายครับเนาะ แต่ราคาเนี้ยนะครับ พี่มาทำกับผมได้เลยเนี่ย ที่พี่หมดไปเนี่ย พี่ได้ทะเบียนสมรสกลับบ้านแล้วครับ ถ้าราคานี้นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่จะมาสนใจดำเนินการจดทะเบียนกับ